รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วยรายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของคุณให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
รู้ไวไม่ป่วย สวัสดีครับพี่การครับ
สวัสดีฮะพี่ต๋องฮะ นี่ เวลาเจอคนนะเดี๋ยวนี้คนติดตามรายการนะ คนที่เขาใส่ใจเรื่องสุขภาพอ่ะ
ผมได้รับการ สอบถามเข้ามาตลอดเลยคัรับ
ท้งคนฟังวิทยุ
ใช่ครับใช่ใช่คนฟังรายการของพี่การแฟนคลับ
ใช่แล้วเขาก็มาตามถามอะไรอย่างงี้ไง
ใช่ไหมรวมถึงท่านผู้ชมใช่ใช่ใช่ช่องสารดีก็ทุกคนก็แบบติดตามโทรมาถามข้อมูลกับเราเยอะ
คือหลายๆหลายๆเรื่องเรารู้เลยว่ามันใกล้ตัวพวกเรามาก
ครับ คนเข็มขัดสั้นกันส่วนใหญ่
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
เห็นไหม
<laughs> ครับ
จริงๆมุกเนี้ยมันประมาณ30ปีที่แล้ว
อ๋อโอเคพอดีผม
ฉันก็ไม่อยากจะแก้ให้เดี๋ยวรู้ว่าฉันวัยไหนอะไรอย่างเงี้ย
พอดีวันก่อนผมไปกฐินไง ก็มีท่านนายพลคนหนึ่งเกษียณแล้วไงท่านพูดมุกนี้เนี่ยพี่การบอก 30 ปีน่าจะถูก
แล้ว อ๋อ เห็นป้ามุกเนี้ยมันไอ้นี่มากเลยอ่ะ
<laughs> ครับ โอเค
แต่วันนี้
โอ้ น่าสนใจมาก กลับมาพบกับท่านอาจารย์หมอชื่อดังอีกแล้ว
อาจารย์หมอชื่อดังเลยเหรอ
ชื่อดังชื่อดังในเรื่องการแต่งกลอน
เป็นคนสูงส่งด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นคนสูงส่งเป็นคนที่หลายคน
ท่านเป็นคนที่มีความรู้มากเป็นอาจารย์ใช่ครับใช่
เรียกร้องเตรียมไอ้นี่ไว้เลยเตรียมหัวเราะไว้เลยถ้าคุณหมอท่านนี้มาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องไปแนวไหนอ่ะ
ครับ ท่านอาจารย์
สามารถแต่งกลรับทุกเรื่องได้
เป็นคนที่รอบรู้มากนะครับครับผม
วันนี้เราคุยเรื่องอะไรนะต๋อง
วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยสิ่งนี้ที่ทำให้ร่างกายของเรามีอาการเจ็บป่วยโน่นนี่นั่นเนี่ยเพราะบางทีมันมีพวกโลหะหนัก โลหะหนักคืออะไรเดี๋ยวบางทีเราต้องไปถามท่านอาจารย์ละตกค้างอยู่ในร่างกายของเรา
มันเหมือนกับสารพิษไหม เดี๋ยวต้องถามสารพิษโลหะหนัก
ใช่ใช่ น่าจะ น่าจะกลุ่มเดียวกันเพราะมันมีผลทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบแล้วเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมาได้นะครับได้ครับ
วันนี้คุยเลยดีกว่า
มาเลยมาเลยครับ
เราอยู่กับคุณหมอบัญชาแล้วค่ะสวัสดีค
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
สวัสดีคร
่ะ
ครับ
ับ สวัสดีครับ
เห็นไหมนี่บอกจั่วหัวทุกคนบอกให้คนเตรียมหัวเราะไปแล้วนะเนี่ย
นั่น
เตรียมจดกลอนด้วย
โอ้ยมุกแป๊กละงานเข้าเลยนะ
อย่านี่ต้องเดี๋ยวมายังไอ้นี่ไม่หยุดเลยเนี่ยยังยิงแบบอุตลุดไม่หยุดเลย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
นะ วันนี้เมื่อกี้ตองบอกไปแล้วว่าเราจะคุยเรื่องสารพิษโลหะหนัก
ครับ อ่าครับ คือบางทีเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามในเชิงสุขภาพ อาการบางอย่างหรือหลายๆอย่างนะครับ ตั้งแต่เบาๆ ปวดเมื่อยตัวไม่สบายตัวหมดแรงอ่อนเพลีย หรือหนักๆ อย่างเช่นมะเร็ง SLE ภูมิแพ้ มากกว่า 90% มาจากสารโลหะหนัก
โอ้นี่ไงเราไม่รู้เลยทุกคนไม่เคยสนใจเลยนะ
อืม
คือคำว่าโลหะหนักเนี่ยมันก็แปลว่าสาร
ครับ
เป็นธาตุที่มันมีน้ำหนักเยอะน้ำหนักโมเลกุลมันเยอะ
อืม อืม
ทีนี้สิ่งที่มันทำกับเราเนี่ยคือมันทำตัวเป็นอนุมูลอิสระ
อืม
พี่รู้จักอนุมูลอิสระใช่ไหมครับฟรี
รู้จักครับรู้จัก
เฮ้ยเรา
เรดิคอล
ครับ
เคยได้ยินโฆษณาสารต้านอนุมูลอิสระอะไร
ใช่เลยใช่เลย
คืออนุมูลอิสระเนี่ยมันก็คือตัวทำลายเซลล์
ครับ
อืม
ถ้าเทียบกันแล้วโลหะหนักถือเป็นอนุมูลอิสระที่ร้ายแรงมาก
อืม
นะครับ บางอย่างอาจจะมีประโยชน์อย่างเช่นธาตุเหล็ก
อ๋อ
อืม
ก็เป็นโลหะหนักแต่ว่าไปเสริม
ครับ เป็นกลุ่มที่ร่างกายต้องการ
ในเลือดเรา แต่ว่าถ้าเป็นธาตุเหล็กที่ล่องลอยจากเม็ดเลือดที่แตกง่ายอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็ เจ๊งเหมือนกัน
อื
อ๋อครับ
นะครับหรือธาตุสังกะสี
ม
สังกะสีก็ช่วยในเรื่องภูมิต้านทานในเรื่องฮอร์โมนเพศชายอย่างนี้เพิ่มความคึกคัก
ครับ
อืมอืม
ปึงปัง นะครับ ก็เป็นประโยชน์
อืม
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นแต่ก็จะมีประเภทแบบที่ไม่เป็นประโยชน์เลยอย่างเช่นสารตะกั่ว
อืม อืม
อ๋อครับ
ปรอท
อืม
ครับ
แคดเมียม
อืม
อ๋อครับ
นะครับ อลูมิเนียม
อืม
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ตัวมันไม่ใช่โลหะเราไม่ได้เรียกเขาว่า metallic เราเรียกเขา metalloid คือสารหนู
อืม
อ๋อครับ
คือเป็นธาตุที่ไม่ใช่โลหะแต่น้ำหนักโมเลกุลค่อนข้างมากและนี่แสบเพราะว่า
อืม
ก้ำกึ่งเพราะฉะนั้นมันให้ความก้ำกึ่งนี่มันเล่นเราได้มากมาย
อืม
ทำให้เกิดการอักเสบอย่างที่พี่ต๋องบอกเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับอักเสบได้แบบที่ไหนก็ได้
อืม อืมเดี๋ยวก่อนจะไปอาการนะ อยากรู้ก่อนว่ามันมากับอะไรมั่งไอสารพิษกับโลหะหนักอะไร
อ๋อใช่ใช่ใช่
ครับ
พวกเนี้ย
สังกะสีนี่มันมาที่ว่าอย่างที่บ้านผมสมัยโบราณเด็กๆนี่มุงสังกะสีมันมางั้นป่ะ
ใจเย็นๆไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เออ
สังกะสีมีประโยชน์พี่
อ๋อ สังกะสีไม่ประโยชน์ <laughs> เดี๋ยวพอกลับไปบ้านนั้นเราเปลี่ยนเป็น
นะครับ
เออ
สังกะสีแล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรรู้ไหมฮะช่วยในการเพิ่มสมรรถนะ
อ๋
อื
<laughs> เพราะ
ม
อ
ฉะนั้นถ้าใครอยู่บ้านสังกะสี
จำ แต่เรื่องแบบนี้เออ
<laughs> ถ้าใครอยู่บ้านสังกะสีน่าจะสมรรถนะสูง
เออ
อะไรอย่างนั้นนะครับ
<laughs> โอเค
คือเรา ไปคิดถึงอุตสาหกรรม
ครับ
ใช่ไหมอย่างมาบตาพุดอย่างอะไรอย่างเงี้ยโรงงานต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พี่
อืม อ่า อืม
ทำสีผม
อืม
สารตะกั่ว
ทำสีผม ครับ
โอ้โชคดีฉันไม่เคยทำ
อ๋อพี่การครับดีเลยครับดีครับ
นะครับโอ้แต่สีผมสวยแต่งหน้าทาปากทา
ครับ
อ๋ออันนี้ฉันโดนแล้วเพราะฉันต้องถ่ายรายการไงอืม
เล็บ นะครับ ภาชนะอลูมิเนียม
อันนี้ อ๋อครับ
เออนี่เราช่วยแต่ checklist ไปทีละข้อนะเราโดนอะไร
นะครับแล้วก็อะไร
ใช่
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อีกห่อฟอยล์ปิ้งย่างอ
อ๋
อ๋อไม่ค่อย
ลูมิเนียม
อครับ
นะครับแล้วก็มีแคดเมียมก็อยู่ในปนเปื้อนในสารเคมีที่
อืม
ครับ
ใช้ภายในบ้าน
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ที่เรา มองข้ามไม่ได้เลยคือปรอทอยู่ในไหนรู้ไหมครับที่เราเจอบ่อย
ที่มาจากพวกอาหาร
อมัลกัมที่อุดฟัน
อ๋อที่อุดฟันเรา
เอาระเหยทุกวัน
อ๋อ
มันเข้าตรงเข้าไปเลยเพราะอยู่ในปากเราอยู่แล้วโอ้โห
ใช่ ถูกครับ นี่แหละน่ากลัวมาก
อะไรใกล้ที่สุดคุณหมอบัญชาอะไรใกล้ที่สุดที่มาแล้วแบบแล้วเราแบบ
ทำสีผมแต่งหน้าทาปากทำมา
ทาเล็บ
อืม
ก้ามทาเล็บ
สารประหลอดเนี่ย
อืม
อาหารเนี่ยปนเปื้อนภาชนะอย่างเงี้ยนะครับยิ่งไปกินข้างนอกเนี่ยอย่างที่สาธารณสุข
อืม
รณรงค์บอกว่าหม้อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อใช่ต้อง
ไม่บัดกรีด้วยตะกั่ว
อืม
แต่ทั้งหม้อในอลูมิเนียม
ชัดเจน
อืม
และก็ต้มทั้งวันถามว่าจะออกไหม
โอ้
อ๋อ
นี่ยังไม่รวมนะภูมิปัญญาแม่ค้าเอาช้อนสังกะสีใส่ลงไปประมาณ10 กว่าคัน
เอาตายแล้วแล้วฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วยสิ
ให้เนื้อมันเปื่อยเร็วขึ้น นี่แหละคือมันเป็น
<laughs>
free radical เป็นสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ
อื ม
ไอโอเค
ขึ้น แล้วอาการเนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่ชัดเจน
อืม
จนกระทั่งป่วยเป็นความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ
อืม
ครับ
อย่างเช่นเบาหวานก็เกี่ยวข้องกับ
อืม
อืม
สารหนู
อ๋อครับ
นะครับ โรคเส้นประสาทอักเสบเคยมีแบบได้ยินเสียงหลอนในหูไหมอย่างเสียง tinnitus ที่เป็นเสียงวิ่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 งในหูเนี่
อาครับๆ
มียังมียัง
ย
ก็มีแล้วมีแล้วเคยมีเป็นครั้งเป็นคราว
จริงเหรอ
ก็คือสารโลหะหนักทำให้เกิดเส้นประสาท
ครับ
อื
อักเสบ
ครับ
ครับ
ม
ได้แล้วก็หน้ากระตุกอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งอัลไซเมอร์รู้จักใช่ไหมครับอัลไซเมอร์นี่มีความเกี่ยวข้องกับอลูมิเนียม
อืม อืม
ก็เข้าไปในสมองก็ทำให้เซลล์สมองถูกทำลาย
อืม ตามสถิติคน รับมาจากส่วนไหนมากที่สุดหมอบัญชาแล้วก็มันออกอาการยังไงมากที่สุดอืม
มันต้องขึ้นว่าตัวนั้นคืออะไรนะครับ
อืม
อ๋อครับ
ว่าเป็นสารอะไรแล้วเราก็จะบอกว่าอย่างเช่นอุดฟัน
ว่าได้สารตัวไหนมาสารตัวไหนมา ครับ
อมัลกัมก็เป็นประหลอดประหลอดเยอะสุดในอมัลกัม
มีสารอ๋อ ครับ
อืม
นะครับตะกั่วสมัยก่อนเยอะกับหนังสือพิมพ์
อืม
อ่านหนังสือพิมพ์
ครับ
โอ้
ได้กลิ่นก็เข้านะครับเดี๋ยวนี้ก็สีทาบ้านก็มี
อ๋อครับ ครับครับ
ก็สารตะกั่วอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อันนี้มันไม่ใช่แค่นี้ที่อาจารย์เล่าเนี่ยมันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน
ใช่
ใช่
ที่เรารับที่เกิดจากตัวเรา
มันน่ากลัวตรงมัน
แล้วพี่การรู้ไหมผมว่าแล้วอย่างบ้านคนที่อยู่ใกล้แหล่งที่เป็นนิคมอุตสาหกรรม
อืม
โรงงานที่มีการปล่อยสารใช่ไหม
ไม่เหลือครับ
อืม
ครับ
แม้แต่เด็กออทิสติกอะพี่ก็เกี่ยวกับโลหะหนัก
อืม
เข้าไปกวนตอนที่กำลังสร้างเซลล์สมองทำให้เซลล์สมอง
อา
เขาไม่สมบูรณ์
เขา เชื่อมต่อการเชื่อมต่อของเซลล์สมองไม่สมบูรณ์
อ๋อครับ
ทำให้การเชื่อมต่อระหว่างสัญชาตญาณกับความคิดน่ะมันถูกรบกวน
อืม อืม
อ๋อนั่นคือถึงว่าเขาจะมีอาการ
อืม
เขาเลยมีอาการอยู่กับตัวเองเป็นออทิสติก
แบบ ครับ
อืม
สร้างภาษาตัวเองแล้วก็ใช้สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเขาไม่ได้รุนแรงเขาไม่ได้น่ากลัวเลยนะ
อืม
ครับ
แต่ถ้าทำเขาแรงเขาตอบกลับแรง
อืม
อืม
เขาอยากได้อะไรเขาขอไม่เป็นเขาหยิบเลย
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับซึ่ง
อ๋อ
จะต้องบอกว่ามีการวิจัยขำๆเลย ประมาณเอาจับคนทั่วไปสุ่มๆมา200กว่าคน
ครับครับ
อืม
ตรวจสารโลหะหนักในร่างกาย
อืม
เจอ 100%
มากหรือน้อยแค่นั้นเอง
22% อยู่ในเกณฑ์ที่น่ากังวล
อืม
โอ้โห นั่นหมายว่ามาอัตโนมัติเลย1
1 ใน 5
ใน 5
1 ใน 5 และ
จากชีวิตประจำวัน
สารโลหะหนักเนี่ยเมื่อเวลาเราตรวจนะครับมันไม่มีค่าปกติ
ครับ
อืม
หมายถึงว่ามันมีตั้งแต่0ถึงเท่าไหร่
อา
แล้วเราบอกว่าให้อยู่ในเลนส์นี่เราเป็นปกติไม่ใช่
อืม
เข้าไปมีคือมีแต่ค่าทนได้หรือค่าทนไม่ได้แค่นั้นเอง
อ๋อครับ
อื
ไม่มีค่าปกติ
มอืม
อาจารย์อย่างนี้แล้ว <coughs> ชายกับหญิงผู้หญิงจะมีโอกาสว่ามีปริมาณการมีสารตะกั่วหรือสารประหลอดหรือโลหะหนักมากกว่าผู้ชายไหมฮะเพราะว่าผู้หญิง
ผู้หญิงมีเครื่องสำอางไงต่อม
มันจะมีทางอ้อมๆอยู่นิดหนึ่งครับ
แต่งหน้าทำผม
มีอันนั้นเป็นเรื่องของพฤติกรรมแต่
อืม
ครับครับ
ทางอ้อมๆก็คือว่าสารโลหะหนักพวกนี้เนี่ยเวลามันเข้าไปในร่างกายมันจะชอบเข้าไปอยู่ในเซลล์ไขมัน ใครมีไขมันมากกว่ากันก็
มีโอกาสที่มีเยอะกว่าแน่นอน
เยอะกว่า
มันชอบสิงสู่อยู่กับไข
อยู่ในไขมัน
มันไปที่ชอบที่ชอบมันไป
มัน
อ๋
เข้าไปในเซลล์ไขมัน
เออ
อ
เออ
ใช่ไหมแต่ก็ในทางตรงกันข้าม
อยู่สบาย
คือบางคนที่รับสารโลหะหนักเยอะๆเนี่ย
อืม
ก็จะมีภาวะอ้วน
ครับ
เพราะว่าร่างกายพยายามสร้างเซลล์ไขมันเป็นโกดังเก็บสารโลหะหนัก
เป็นที่เก็บเออ
โดยเฉพาะรอบเอว
โอเคงั้นถ้างั้นผมยังไม่น่าจะเยอะหรอกครับ
นะครับ ซึ่งบางคนลดน้ำหนักไม่ลงเลยนะแต่พอล้างพิษ
เออฉันชัวร์ก่อน
<laughs> อยาก
อย่างพอล้างพิษทำคีเลชั่นอย่างเงี้ยเอาโลหะหนักออกนะน้ำหนักลงเลยหุ่นดีทีเดียว
ลงเลย
ก็ได้
อืม
นะครับ
เฮ้ยหรือว่าที่พี่เริ่ม
เริ่มน้ำหนักลง
ไม่ใช่พี่มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ทำคีเลชั่นก็ไม่รู้
<laughs> แต่ว่าพี่การต้องหาถี่หน่อย พี่การจัดเวลานิดนึง
แต่พี่ก็ออกกำลังกายอยู่แล้วพี่ก็เลยไม่แน่ใจเอ๊ะเพราะคีเลชั่นหรือเพราะว่า
ครับ ต้องมาควบคู่
แต่ก่อนออกแล้วลดไหมล่ะคะ
ก็ลด ก็ไม่ได้ลดก็ปกติอ่ะ
ก็
อืม
สม่ำเสมอ
เออเป็นคนออกกำลังกายประจำอยู่แล้วอุ้ยแต่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าไขมันเป็นแหล่งเป็นที่อยู่
เมนเทน เก็บของพวกโลหะหนัก
อืม
นี่ไงเห็นไหม
อืม
นั่นคือผลว่าทำไมคนอ้วนก็อาจจะมีผลเรื่องการป่วยในเรื่องของหลอดเลือดนู่นนี่นั่นมันเกิดจากการ
อืมเออเนาะมันแบบ
มากขึ้นใช่
อักเสบ
อืม
หรืออย่างสูบบุหรี่เนี่ย
ครับ
อันตรายของบุหรี่ไม่ใช่นิโคติน นิโคตินอย่างเก่งก็เส้นเลือดแข็ง
อ่ะ
ครับ
นิดๆสารเผาไหม้ที่เราสารดินน้ำมันหรือสารทาเนี่ยอย่างเก่งก็ถุงลมโป่งอะ
ครับ
แต่ตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งคือสารโลหะหนัก ในใบยาสูบมีแคดเมียมปนเปื้อนการแต่งกลิ่นบุหรี่ต้องใช้เคมีแคดเมียมแน่ๆกระดาษห่อบุหรี่ต้องอบสารหนูไม่งั้นแมลงเจาะ
อ่ะ อืม อืม
แล้วก็ตัวหนังสือเล็กๆที่อยู่บนกระดาษบุหรี่นั่นก็คือตะกั่วประหลอดยังไม่รวมสารปิโตรเลียมที่อยู่ที่ก้นกรอง
อ๋อครับนั่นอาจารย์เลยบอกว่าสารโลหะหนักก็ทำไปถึงรุนแรงไปถึงขั้นเป็นมะเร็งได้ด้วยเลย
นี่
ใช่เป็นมะเร็งครับแล้วไม่ใช่มะเร็งแค่ปอดนะพี่
อืมอืม
ครับ
มันออกทางไหนเป็นที่นั่นผิวหนังก็ได้ทางเดินปัสสาวะก็ได้ทั้งไตทั้งหลอด
อืม อืม
อันนี้
ไตกระเพาะปัสสาวะ
ผมว่าเราต้องระวังแล้วทุกผ่านด้วยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ
นี่ นี่ฟังดูใช
นะพี่การไม่รู้เลยไม่รู้เลย
่ ฟังดูนี่แบบว่าไม่ว่าไลฟ์สไตล์เราจะเป็นยังไงเนาะ
ไม่รู้เลย ครับ
คือมันมากับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
ใช่ครับ
ทุกแบบทุกอะไรแบบของทุกเพศทุกวัยทุกช่วงทุกจังหวะเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวมาคุยกับคุณหมอบัญชาคุยกับต๋องกัน
อ่า อืม
ครับ
ต่อว่าเอ๊ะถ้าเรารู้แล้วว่ามันมายังไงมันมาจากอะไรบ้างมันเก็บอยู่ที่ไหน
จะเลี่ยง
เราจะใช้
เอามันออกยังไง
เวชศาสตร์ชะลอวัยมาช่วยแก้ปัญหานี้ยังไงช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
ดี ครับ
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยกันต่อค่ะโอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจมากแต่
น่าสนใจ
ก่อนจะคุย
ครับ
วันนี้ดูให้จบรายการนะคะเพราะว่าวันนี้นี่เลยต่องมีอะไรมาแจกคุณผู้ชมนะ
วันนี้เราคุยเรื่องโลหะหนักใช่ไหมครับ
อืม
ผมกับพี่การเนี่ยก็ห่วงสุขภาพของท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เรามอบเลยฮะ
อืม
ให้3รางวัลนะครับรางวัลในการ1รางวัลเนี่ยก็คือการทำวิตามินกำจัดสารโลหะหนักจากร่างกายนะครับ
อืม อืม
จำนวน3รางวัลรางวัลละ1ครั้งต่อ1ท่านมูลค่า
อืม
6,000 บาทต่อ 1ครั้งครับ
อืม
ให้เลยไม่เป็นไรให้ลอง
022772818
ครับอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี
จำเบอร์ไว้เลยนะคะอ๋อมีไลน์ด้วยนี่ใช่ไหม
นะฮะ @BAAC นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับผมว่าชมรายการนี้หลังจบรายการนะครับ
โอ้
ครับ
อันนี้ดีมากเลยค่ะอยากให้ลองมาทำกันจ้ะอ่ะมากลับมาคุยกันต่อค่ะเรื่องนี้น่าสนใจมากพอคุยกับหมอบัญชารู้เลยว่า ทุกเรื่องในชีวิตประจำวันน่ะมันนำพาหมดเลยเนาะ
ครับ ก็เราก็ จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเราก็รับมันบ้างแหละนิดหน่อยแต่เราก็มีวิธีการขับออกตามธรรมชาติอย่างเช่น
ครับ
อืม
วิตามิน B12 ที่เราได้รับจากลำไส้ที่ดูดซึมเข้าไปมันก็เป็นตัวจับสารโลหะหนักได้ระดับหนึ่ง
อืม อืม
นะครับคลอโรฟิลก็เป็นตัวจับสารโลหะหนักได้
อืม
ธรรมชาตินี่คือธรรมชาติแต่ถ้าเอาไม่ไหวจริงๆก็ต้องใช้ตัวช่วยนะครับการให้น้ำเกลือวิตามินเนี่ยอย่างเช่นวิตามินซีก็เป็นตัวจับสารโลหะหนัก
ครับ ครับ
อืม
เป็น antioxidant
อ๋อครับ
อ
ด้วย
ครับ
คือือะไรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมักจะช่วยจับโลหะหนักได้
ม โอเค
นะครับแล้วมันก็มีตัวที่เรียกว่า chelating agent หรือ chelator ซึ่งมันจับโลหะหนักแบบตรงๆเลย
อืม
ครับ
แล้วมันก็คือไม่ทำอะไรมากเข้าไปในร่างกายปุ๊บเจอโลหะหนักคว้า
อืม
ครับ
มับเสร็จถ้าไปเจอตัวแรงกว่าปล่อยตัวนี้เอาตัวใหม่
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้แล้วก็พาออกทางไตแต่มีข้อแม้คือถ้าทางให้ทางน้ำเกลือเนี่ยมาออกทางไตต้อง
โอ้ เห็น ครับ
อ่า
ตรวจไตก่อน
ครับ
ถ้าที่ไหนมาถึงจับให้ chelation เลยกรุณาแจ้งสมาคม chelation หน่อยเถอะครับ
เอ
ในฐานะอุปนายกสมา
<laughs> ท่าน
อ
คมยอมไม่ได้
อาจารย์เป็นอุปนายกสมาคมคีเลชั่น
อื
นะครั
แห่งประเทศไทยครับ
มอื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 ม
บก็คือเราต้องมีมาตรฐานในการตรวจไตจะได้คำนวณโดสการให้การ
ครับ
อืม
ครับ
จังหวะการให้ด้วยนะครับทีนี้การกำจัดสารโลหะหนักออกจากร่างกายเนี่ยก็พูดไปถึงเลยว่าถ้าให้แล้วก็ต้องทำใจเบาๆนิดนึงว่าจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า
อืมอืม
healing crisis
ครับ
อืม
หรือผมแปลเป็นไทยมั่วๆว่าวิกฤตก่อนการหาย เหมือนบ้านรกๆกับพี่ไปสาดน้ำโคลนฝุ่นฟุ้งไหม
อืม เออฟุ้งฟุ้งอ่ะ
ขยงขยะก็ออกมาอาการก็จะปรากฏขึ้นมากขึ้น
อันนี้คือ
ครับ
แต่อย่าถอดใจและทำต่อให้ถี่ขึ้นด้วย
อืม
และจะค่อยๆดีขึ้น
อ
ไปเรื่อืยๆ
ตามหลักการ
ม
นะครับ
อยู่แล้วครับ
อืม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 อ๋อ
ประมาณนั้น นะครับซึ่งการให้สารกำจัดโลหะหนักหรือเรียกว่า chelating agent เนี่ยตัวไหนอย่างไรกับใครเมื่อไหร่
ครับ
อืม
อันนี้เป็นดุลยพินิจของแพทย์ที่ผ่านการอบรมจากสมาคมมา
อืม
ครับ
นะครับสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวก็มีการอบรม
อืม
โอ้
อะไรนะครับสิ้น
อืม
เยี่ยมเลย
เดือน ประทานโทษสิ้นเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับก็จะมีอบรมสิ้นเดือนนี้เป็นของเซลล์บำบัด
อืม อ่
ครับ
นะครับ
าอ่ะแต่ว่าในเชิงของ เมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วว่าในเชิงธรรมชาติก็กำจัดกันไปแต่ถ้าเกิดว่าเอาไม่ไหวมาให้
มี
เวช
หรือถ้าจะความชัวร์ก็คือ
มาตรวจ
มา
อืม
ตรวจแล้วก็ช่วยกันกำจัดออกนะฮะเรามีแพลนใน
อืม
ครับ
การกำจัดออกให้
คือการตรวจเนี่ยมันจะบ่งชี้แล้วว่าเราควรจะใช้สาร ตัวกำจัดตัวไหน
อืม
ครับ
นะครับเพราะปรอท ก็ตัวหนึ่ง
อืมอ๋อ
เด่นตัวหนึ่ง ตะกั่วก็ใช้อีกตัวหนึ่งสาร
ก็อีกตัวหนึ่ง
อืม
หนูก็ควรจะใช้อีกตัวหนึ่ง
อืม
มันมีความเด่นความดีไม่เท่ากันนะครับ
ตั้งแต่มีคุณหมอมีเคสตัวอย่างมาพอลูกค้ามาตรวจเราพบว่ามีสารอะไรเยอะที่สุดไอโลหะหนักที่ตกค้าง
อย่างผมมีคนไข้
ครับ
อืม
เป็น tinnitus แล้วกันไอตัวเคสนี้เก่าแก่มากตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เป็น tinnitus ก็คือเสียงหลอนในหู
ครับ
ดังวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนวิญญาณจิ้งหรีดเข้าสิงนะครับ
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวลองใส่โลหะหนักไปเยอะๆเดี๋ยวก็โดน
เดี๋ยวเมื่อเช้าที่เติมให้นี่เติมใช่ไหมเติมโลหะหนักใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่
ไหม อืม
ล้างออกสิพี่ทีนี้เสียงตรงนี้เนี่ยไอเสียงหลอนในหูเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลระดับโรงเรียนแพทย์เลยนะ
อืม แต่ไม่ใช่เสียงพูดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็นเสียงวิ่ง เหมือนอะไรมาอี้อยู่ในหูตลอดเวลา
อืม
ตอนนอนนี่ยิ่งหนัก
อืม
ยิ่งแบบดังมากแล้วก็จะนอนไม่ได้
ครับ
อืม
พักผ่อนไม่ได้เป็นมา6 เดือน
อืม
ก็ไปหาหมออาจารย์ที่โรงเรียนแพทย์แต่บอกว่าไม่หายหรอกทำใจให้ชินไปกับมัน
อืม อืม
ก็ยังไม่ถอดใจไปโรงพยาบาลเอกชน
อืม
บอกว่าก็ฝันเอาว่าตื่นมาแล้วจะหาย พอมาหาหมอบัญชาหมอบัญชาบอกว่าเดี๋ยวขอพิสูจน์ก่อนก็ตรวจสารโลหะหนักก็ตรวจในเจาะไอเลือดหยดเดียวแล้วขึ้นกล้องดูก่อนอุ้ยแวววาวสวยงาม
อืม
ครับ
นะครับเป็นดอกดวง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 อ้าวตรวจปัสสาวะ
เออเออเออ เออ
ตรวจเลือดเจอปรอทกับแคดเมียม
เออ อืม
ซึ่งดูหน้าเป็นคุณผู้หญิงอายุประมาณ40 กว่าๆหน้าตาไม่ใช่ฉันทนาไม่ใช่สาวโรงงาน
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทำสีผมด้วยไม่แต่งหน้าเท่าไหร่ด้วยหน้าสดๆนี่แหละก็บอกว่าทักไปคำแบบดักๆไปหน่อยว่าใจคอจะกินซีฟู้ดทุกวันเลยหรือไง
อืม อืม หมอดักไป
มองหน้า หมอรู้ได้ไง
หมอเป็นหมอดูค่ะ
ก็ดูผลเลือดไงครับมันก็มาจากซีฟู้ดเป็นส่วนใหญ่
<laughs> ครับ
อ
นึกออกไหม
ื
โอ้
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย
ม เออว่ะ
เดี๋ยวล้างออกมากกว่า 95% หายไปใน2 เดือน มองหน้าหมออีกรอบ หมอตั้ง2โรงพยาบาลบอกไม่หายแต่อีหมอนี่บอกหายไว้
อืม
บอกไม่มีอะไร 100% วงการแพทย์
ไอ้2 เดือนนี้คือไอ้วิ่งวิ่งในหู
ต้องหาย
ต้องหายอืม
95% ไม่มีอะไร 100% ผมก็จับ
ครับ
อืม
โปรแกรม chelation แต่ต้องล้างลำไส้ไปด้วยแล้ว
อืม
ครับ
ก็ให้วิตามินอื่นๆเสริมไปด้วย
อืม
ก็หาย
อืม
ป่านนี้10 กว่าปียังไม่เป็นอีกเลย
มีเคสอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่ไอ้วิ่งวิ่งในหู
โลหะหนักใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็สะเก็ดเงิน
อืม
ครับ
สะเก็ดเงินมาเป็นหมูหนักมาก แล้วก็รักษาโรงพยาบาลยังไงก็ไม่ดีขึ้น
อืม
แล้วผมตรวจสารประหลอดเกินค่าที่ยอมรับได้ไปเป็นหลายเท่า ผมก็สืบประวัติย้อนเลย
อืม
ว่าอาการเริ่มเมื่อไหร่ปรากฏว่าเมื่อ20
ครับ
ปีก่อน ไปอุดฟัน แบบขนาดใหญ่
อ๋อ
แล้วมันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่แต่ไม่มีใครสนใจ
สะสมมา
ผมก็ให้การ chelation เอาตัวจับสารประหลอดเข้าให้กิน แบบกินนะถ้าจับสารประหลอดให้กิน
ครับ
อาการดีขึ้นเป็นลำดับ
เจ้าตัวรู้ไหมว่ามาจาก
รู้ต้องให้ไปรื้อ
อืม อืม
ต้องให้ไปรื้อประหลอดออก
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยนี่คร่าวๆคือจริงๆแล้วเคสมันมีเยอะแยะ
อืม อืม
หรือคนไข้ที่เป็นหลอดเลือดตีบ
อืม
ครับ
อืม
นะครับ จะไปทำ สวนหัวใจบอลลูนแล้วปรากฏว่าสวนไม่เข้าหัวมันแข็งมาก
อืม
อ๋อครับ
มันไม่สามารถจะทะลวงไอ้ผ่านในตะกรันในหลอดเลือดไปได้
อืม
แล้วหมอก็จะแผนว่าจะทำบายพาสแต่คนไข้ไม่อยากผ่าตัดบายพาส
อืม อืม
ก็มาปรึกษา ผมก็จัดโปรแกรม chelation ไปสักเดือนหนึ่ง
ครับ
เขาก็ไปสวนใหม่
อืม
ผ่านสะดวกสบายๆเลย
ฉัน แล้วเรามีเคสบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นวิศวกรเป็นฝรั่งนะฮะ
อืม
ครับ
มารักษาที่เราเนี่ยมือสั่นเขียนหนังสือไม่
อ่า
อืม
ได้อันนี้ก็เกิดจากโลหะหนักอยู่แล้ว
อ่า ก็มีส่วนครับ
ใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นเราก็ให้เนี่ยทำ
พาร์กินสัน
chelation อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
คุณหมอที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์หลังนั้นก็ลูกฝรั่งก็กลับมาเขียนได้เลย
อืม
แต่น่าจะเขียนภาษาไทยไม่ได้
อืม
เพราะเป็นฝรั่ง
นิดหน่อย 5 บาท 10 บาทก็เอาเห็นไหม5 บาท 10 บาทก็เอาเป็นเราไม่ปล่อยแล้วหรอกนะพวกแบบนี้อะไรเงี้ย
<laughs> นะครับ ไม่ได้สิ ช่วงที่แล้วไม่มีมุกเลยเดี๋ยวไม่ฮา
ได้สาระ
นะครับตอนนี้ก็สาระแน่นิดนึงพี่
ได้นิดนึงฉะนั้นพี่การพูดอย่างนี้ได้เลยไหมว่าไอ้การทำ
ครับ
chelation เนี่ยถ้าพูดแบบบ้านๆแบบภาษาแบบคนไม่รู้เรื่องภาษาหมออะไรเงี้ยมันคือการทำความสะอาดล้างเส้นล้
ครับ
หลอดเลือด
างหลอดเลือด
ล้างร่างกายดีกว่า
ร่างกาย
ร่างกายคือ
อืม
การให้ล้างหลอดเลือดเนี่ยมันก็ต้องมีสูตรเฉพาะอีก
อืม
ครับ
ก็ต้องดีไซน์เป็นคนๆไปด้วย
อันนี้ดีที่สุด
นะครับ
หมายถึงว่ามาที่ BAAC ไม่ใช่ว่า
ที่นี่เชลเลอร์เมดเฉพาะบุคคล
ของคนของกะของพี่เหมือนต๋องเหมือนน้องไม่เหมือน
ใช่ใช่เราต้องตรวจหา
ไม่เหมือนครับพี่
อืม
พี่การอาจจะมีตัวนั้นผมอาจจะไม่มีตัวนี้
เออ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 
อะไรอย่างนี้
แล้วหมอจะได้ปรับสูตรการให้
อืม
นะครับ
อืม
ฟื้นฟูที่มันตรง
อย่างที่ให้ในน้ำเกลือทั่วไปเรียกว่า EDTA
ครับ
อืม
นะครับหรือเป็นสารที่เขาใส่ในหลอดทดลองนิดๆไม่ให้เลือดมันแข็งตัวแต่จริงๆแล้วมันช่วยจับโลหะหนักได้
อืม อืม
แต่มันจับประหลอดไม่ได้
อืม
ถ้าเจอประหลอดก็ต้องให้
อ๋อครับ
DMSA อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้น
ก็เนี่ยเห็นไหมมัน tailor-made มันต่างกัน
นะครับ แต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับเรามีสาร ล้าง โลหะหนักออกง่ายๆเลยอย่าง
ครับ
อืม
ผลไม้พวกรสเปรี้ยวพวกซิตรัส
อืม
อย่างเช่นมะขามป้อม
ครับ
นะครับหรือแม้กระ
โอเคเดี๋ยวจดไว้ก่อนมะขามป้อม
antioxidant ทั้งหลายแล้วพี่กินไปเถอะ
อะไรอีกอะไรอีกนอกจากมะขามป้อม
นะครับแล้วก็ผักใบเขียว
ผักใบเขียว
อ่า
ผักใบเขียว
อืม
นะครับผักชีเนี่ยจับโลหะหนักเก่งมาก
อืม
อย่าไปโรยหน้าการุณาเอามากิน นะครับ
ไม่ได้ว่าใช่ไหม
อย่างนี้ต้องเข้าวัด <laughs> เข้าวัดเข้าวัด
อืม
แล้วไปขออาหารจากชี
พอให้คนนี้เป็นคนเดียวนะต๋องเราก็บอกว่าอย่าไปต่อเติมกันนะ
นี่ไง นะครับ
ได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ต่อเป็นลูกศิษย์
ก็เขากำลังจะดีเลยเนาะมีมะขามป้อม
คือ
มีผักชี
ผักชีผักเขียว
ผักใบเขียว
ไอ้ผักชีฝรั่ง
ครับ
อืม
นะครับไอ้ผักชีฝรั่งนี่เป็นอะไรที่ปวดกระบาลที่สุดเพราะฝรั่งเรียก Thai coriander เราเรียกผักชีฝรั่งตกลงมันจะเอายังไง
เออ
<laughs> เออ
<laughs> เออ
เออ <laughs> ไม่เป็นไรผักใบเขียวพี่ถ้ามีคลอโรฟิล
ฝรั่งขึ้นด้วยไทย ไทยเรียกชมให้ฝรั่ง
เอามาปั่นรวมกันไปเลยดีกว่า
มันจะช่วยในการจับโลหะหนักได้แนะนำให้กินพวกผักปั่นสักอาทิตย์ละ2วัน2-3วัน
ครับ
อืม
อ๋อ
แต่ต้องกินเป็นมื้อเย็นนะ
มื้อเย็นด้วยนะต้องกิน
ทำไมอ่ะ
ถ้ากินมื้อเช้าตัวเย็นเจี๊ยบไม่ต้องย่อยกันแล้วทั้งวัน
ให้ถูกมื้อด้วย
<laughs> อืม
นะครับธาตุมันจะเย็นลงแล้วก็ตัวเราไม่ต้องย่อยกัน
อ๋อครับ
อืม
อาหารจะไม่ย่อยก็กินมื้อเย็นจะกินแทนมื้อเย็นหรือกินหลังมื้อเย็นไม่มีใครว่า
อืม
นะครับสักสัปดาห์ละ 2-3 วัน
อืม
นะครับก็ช่วยจับโลหะหนักได้ดี
เป็นการแบบ ใช่
โอเคเยี่ยมเลย
เอาอันนี้ดีนะใครแบบว่าสมมติมีกำลังหรือว่าอยากจะมาพบคุณหมอมาปรึกษาเรื่องนี้ก็มาที่
ครับ
BAAC
อืม
ในทางเดียวกันระหว่างอยู่บ้านคุณดูแล
สุขภาพไปใช่ใช่
ทำนุบำรุงเส้นเลือดตัวเองใช่ไหม
ได้ครับ
ใช่ครับ
ก็ด้วยกัน
ทำยังไงที่จะเลี่ยงนะเพราะชีวิตประจำวันเราเจออยู่แล้วโลหะหนักอย่างที่อาจารย์บอกครับ
ใช่ หุงต้มก็พยายามใช้ภาชนะที่แบบ
เราเจออยู่แล้ว
อ่ะ
เป็นสแตนเลสหรือภาชนะ
ครับ
อ่า
แก้วถ้าทำได้นะครับอย่า
ครับ
อืม
ไปห่อฟอยล์
ครับ
อืม
นะครับปิ้งย่างก็ถ้าจะห่อก็ใบตอง
ใบตอง
อื
นะทาน้ำมัน
มอืม
หรือโบะเกลือเอาก็ได้อย่างนี้
อ่ะคนทำสีผมคุณหมอเอาแนะนำคนทำสีผมเลย
คนทำสีผมเนี่ยถ้ามีสารตัวหนึ่งเรียกว่าเฮนน่า
เออ
ครับ
เฮนน่านี่เป็นพืชสมุนไพรของพวกแขกที่ชอบมาเขียนแขนกันนะพี่
อ่าไอ้
อ๋อครับเฮน่า
แต่
ที่
ครับเฮน่า
ต้องหมักประมาณ4ชั่วโมง
อืม
คือถ้าหมักครึ่งชั่วโมงแล้วบอกว่าธรรมชาตินะไม่เชื่อไม่จริง
อืม
ครึ่งชั่วโมงแล้วติดสีสวยงามไม่จริงเคมีล้วนๆอาจจะมีผสมธรรมชาติแล้วมาอ้าง
อืม อืม
ครับ
แต่พอเปิดดูลึกๆจะมีสารเคมี1 2 3 4มาให้เห็น
อ๋
อ๋อครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธรรมชาติเป็นผงมาละลายน้ำอุ่นแล้วก็หมักไป2ชั่วโมง3ชั่วโมงนวดเท้ารอกันเลยทีเดียวอ่ะ
อ อ๋อ
นั่นแหละถึงจะติด
มาอาจารย์มีอะไรแนะนำให้โอ้
อ่ะก็แต่ว่าก็เลี่ยงไปหมาย
ครับ
ครับ
ถึงคนที่สมมติต้องฉันต้องเปลี่ยนสีผมตลอดหรือบางคนแบบว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็
งอกอย่างเงี้ยแหละพี่
เออบางคนนะ
ก็ปล่อยไม่ไรหรอกต่อไปก็เดี๋ยวได้ผมดำถอนผมดำเหลือแต่ผมงอก
อืม เอออะไรอย่างนี้เนาะอ่ะวันนี้ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะดูจบแล้วโทรมาที่ 022772818 เพราะว่าวันนี้มีอะไร
3รางวัลนะครับรางวัลละ1ท่าน1ครั้งใน
อืม
การให้วิตามินกำจัดสารโลหะหนักจากร่างกาย
อืม
มูลค่า 6,000 บาท 3 รางวัลนะครับ
อืม อืม
ให้ทุกท่านมีสุขภาพดีกับเรานะครับผู้ชมรายการทุกท่านครับเรียนเชิญนะครับโทรหลังรายการนะครับหรือแอดไลน์
อืม
@BAAC ครับ
อืมค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอบัญชามากค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์คัรับ
ดีคร บ
ค่ะ อย่าลืมนะคะติดตามรู้ไวไม่ป่วยทุกเที่ยงวันพุธทาง PSI SARADEE ช่อง 99 ค่ะดูไม่ทันวันพุธเหมือนกันค่ะตามไปดูเลย 5 ทุ่มแต่ถ้ายังไม่ทันอีกไปดูใน YouTube หรือว่า Facebook KanClub ค่ะ KANCLUB วันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ